สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดดังพารวยสำหรับภาพที่ท่านกำลังรับดูรับชมอยู่ในขณะนี้เป็นภาพบ้านที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นยามเช้าๆครับมีเสียงนกให้ ได้ ฟังกันด้วยครับเป็นธรรมชาติมากๆนะครับนี่คืออากาศยามเช้าๆนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยเด็ดดังพารวยนะครับคำเตือนทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำแนวทางของท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลหลายๆท่านที่คิดคำนวณสูตรมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้พิจารณาก่อนนำไปใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคโดยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายข้อมูลทุกๆข้อมูลล้วนแต่เป็นเพียงแนวทางโปรดจงใช้วิจารณญาณ ในการรับรู้ชมก่อนการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ครับอยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจก็โปรดจงใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนตุลาคม 2568 นะครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภถูกรางวัลกันนะครับในคลิปนี้ส่วนมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ EP ที่ 10 ที่แอดลงไปนั้นชอบส่วนตัวท่านอาจารย์ยังไม่ลงข้อมูลให้นะครับแต่ในคลิปนี้แอดจัดให้เลยนะครับมาแล้วนะครับก็ไปดูกันนะครับเริ่มต้นเลยนะครับที่แนวทางข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินเสือตกถังนะครับสำหรับชุดนี้นะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับประมาณ3งวด3งวดนี้ก็จะเข้า2นะครับส่วนแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 ปี 68 มาแล้วนะครับก็ให้เลขเด่นมานะครับในตารางจะมี 4 5 7 แล้วก็ 8 เน้นที่ 4 กับ 5 นะครับจับคู่ชุด 2 ตัวได้มา 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 นะครับเป็นการจับคู่เลขเด่นของเสือตกถังนะครับชุดนี้นะครับเลขเด่นจะเป็น 4 กับ 5 ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแอดจะพูดอยู่เสมอนะครับถ้าท่านอาจารย์ให้ล่างก็อย่าลืมกันบนให้บนก็อย่าลืมกันล่างทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะครับเพราะว่าข้อมูลทุกๆข้อมูลล้วนแต่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์ครับตามต่อครับแนวทางข้อมูลชุดนี้ของอสุนีบาทนะครับก็ให้แนวทาง ข้อมูลที่ผ่านมานะครับ16 เดือน 9 กับ 1 เดือน 10 ครับก็เข้าตัวโต๊ดนะครับสำหรับ 85 นี้เลขเด่น 8 ครับงวดนี้ 3 ตัวบน8 6 5 นะครับ ส่วนแนวทางงวดประจำ3 ตัวบนออก6 4 6 นะครับขอประทานอภัย6 4 6 2 ตัวล่างออก58นะครับ2ตัวล่างออก58สำหรับงวดประจำที่ 16 เดือน 9 นะครับ ส่วนแนวทางงวดประจำที่ 1 เดือน 10 นั้นนะครับงวดนี้ 3 ตัวบนออก978นะครับ2ตัวล่างออก77นะครับก็เข้า7ครับ7มาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนแนวทาง 16 เดือน 10 ปี 68 นั้นมาแล้วเช่นเดียวกันครับให้เด่น 9 มาครับชุด 2 ตัวจับคู่ได้มา 90 กับ 96 นะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับได้ทั้งบนทั้งล่าง ตามต่อนะครับแนวทางข้อมูลต่อไปขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์ครับเป็นแนวทางรุ่นเจริญกันบ้างมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับประมาณ5งวดที่ผ่านมานะครับก็จะบางงวดก็จะเข้าเฉพาะเลขเด่นนะครับบางงวดก็จะเข้าทั้งเลขทั้งการจับคู่เลขเด่นด้วยนะครับสังเกตดูนะครับแนวทางต่อมารุ่นเจริญครับ16เดือนตุลาคมปี8มาแล้วให้เลขเด่นครับมี8 6 และก็7เน้นที่7กับ8นะครับเน้นที่7กับ8จับคู่ชุด2ตัวได้มา7 3 7 5 7 1 7 2 8 3 8 5 8 1 8 2 6 3 6 5 6 1 และก็62นะครับก็ลองพิจารณากันดูสำหรับแนวทางข้อมูลของรุ่นเจริญนะครับท่านใดชอบแนวทางชุดนี้ก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับตามต่อแนวทางอาจารย์พรเทพครับนิตยสารพรเทพชุดเด็ดนะครับมาพร้อมทั้งสถิติ ย้อนหลังเช่นเดียวกันครับคล้ายๆกับรุ่นเจริญนะครับก็นำแนวทางสถิติย้อนหลังมาให้ดูทั้งหมด5งวดที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่บอกครับบางงวดก็จะเข้าเฉพาะเลขเด่นบางงวดก็จะเข้าการจับคู่เลขเด่นด้วยนะครับเข้าทั้งเลขเด่นและการจับคู่เลขเด่นนะครับบางงวด แนวทาง16เดือน10ปี8นิตยสารพรเทพให้มานะครับชุดเด็ดให้เด่น7รอง8นะครับจับคู่ชุด2ตัวได้มา7 3 7 5 7 1 7 2 8 3 8 5 8 1 8 2 6 3 6 5 6 1และก็62นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนิตยสารพรเทพนะครับ ตามด้วยแม่นจริง vs หุ้นไทยนะครับก็มาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังเช่นเดียวกันครับก็คล้ายกับนิตยสารพรเทพและรุ่นเจริญนะครับวันนี้ให้เลขเด่นมานะครับมีเลขอะไรบ้างครับมี6มี7มี8จับคู่เลขเด่นมาครับ6 3 6 5 6 1 6 2นะครับ7 3 7 5 7 1 7 2 8 3 8 5 8 1 แล้วก็82นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับ ตามด้วยแนวทางข้อมูลต่อไปนะครับมาดูการเป็นแนวทางข้อมูลชุดนี้เด็กเซียนแอดใน123นะครับงวดที่ผ่านมาครับเข้าหลักหน่วยของ3ตัวบนครับคือ8ให้อาจารย์ให้มาครับเลขเด่นจะมี2ตัวครับคือ2คือ8กับ9งวดนี้9เข้าหลักร้อย8เข้าหลักหน่วยนะครับบอกว่า2ตัวมา1ตัวงวดนี้มา2ตัวนะครับ ส่วนชุด2ตัวครับให้8 7มาเข้าตัวโต๊ด2ตัวบนนะครับส่วนแนวทางชุด3ตัวเข้าโต๊ด3ตัวบนเช่นเดียวกันสรุปนะครับเข้าทั้งโต๊ด2ตัวบนแล้วก็โต๊ด3ตัวบนนะครับ1เดือน10ปี8ส่วนแนวทางงวดประจำที่16เดือน10ปี8มาแล้วนะครับก็ให้8กับ9เช่นเดียวกันนะครับมา1ตัวก็เน้นที่8นะครับจับคู่ชุด2ตัวได้มานะครับก็จะมี8 3ครับ8 3 8 5 8 7 8 9 9 2 9 3 9 5 9 7ครับ2ตัวโต๊ด ส่วนชุด3ตัวโต๊ดครับ187ครับ189 195 197นะครับก็เป็นแนวทางเด็กเซียนแอดใน123ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ตามกันต่อด้วยแนวทางข้อมูลต่อไปนะครับเป็นแนวทางชุดฟุกโต๊ดนะครับเมื่อที่ผ่านมาเข้าโต๊ด3ตัวบนนะครับเข้าโต๊ด3ตัวบนคือท่านอาจารย์ให้879มาชุด3ตัวออก978ครับงวดนี้นะครับก็เข้าโต๊ด3ตัวบนส่วนแนวทาง16เดือน10ปี68ก็แคปหน้าจอนะครับ เอาไว้ทบทวนกันดูนะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับเผื่อท่านใดจะชอบแนวทางนี้ก็ลองแคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับ ข้อมูลทุกๆข้อมูลล้วนแต่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับสำหรับมาตัวคร่านะครับ EP ที่10ที่แอดลงไปนั้นท่านอาจารย์ยังไม่ลงข้อมูลชอบส่วนตัวซึ่งเป็นชุด3ตัวนะครับยังไม่ได้ลงให้แต่ในคลิปนี้แอดจัดมาให้นะครับก็ไปดูกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ แนวทางต่อไปครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับยอดเฮงมาแล้วนะครับก็นำแนวทางสถิติย้อนหลังมาให้ดูนะครับก็จะมี ถูกบ้างผิดบ้างนะครับงวดที่ผ่านมาเข้า2หลักครับเข้าหลักร้อยกับหลัก10นะครับเข้าหลักร้อยกับหลัก10 3ตัวบนออก9 7 8หลักหน่วยคือ8หลัก10คือ7หลักร้อยคือ9งวดนี้เข้าหลัก10กับหลักร้อยนะครับสำหรับ1เดือนตุลาคมปี8ยอดเฮงนะครับรอสอนอบนส่วนแนวทาง16เดือนตุลาคมปี8มาแล้วนะครับรอสอนอบนยอดเฮงให้3 1และก็9ครับ9ยังคงรู้ยัง ให้มาอยู่นะครับยังคงอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้9เข้าหลักร้อยนะครับวันนี้ก็ให้3ให้1ให้9มาเหมือนเดิมนะครับให้9มานะครับซึ่งจะ ชนกับงวดที่ผ่านมานะครับก็เป็นแนวทางยอดเฮงนะครับแคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูได้นะครับสำหรับแนวทางยอดเฮงนะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับยอดเฮงตามด้วยแนวทางข้อมูลของอาจารย์ณภัส จำจรัสศรีมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับ เป็นแนวทางคู่โต๊ะท้ายรางวัลที่1นะครับก็มี1สิงหาผ่านนะครับ1สิงหาก็ตามนี้ครับ3ตัว852นะครับให้528มาก็ผ่านนะครับ แล้วก็มา16สิงหาครับ3ตัว865นะครับให้658มาก็ผ่านอีกเช่นเดียวกันนะครับ2งวดนี้ผ่านนะครับเข้าโต๊ะจริง ส่วนแนวทาง1กันยานะครับ1กันยา3ตัวบนออก356ให้536มาเข้าโต๊ะอีกเช่นเดียวกันแล้วก็16กันยางวดนี้ไม่ผ่านนะครับ16กันยาไม่ผ่านนะครับ ก็จากข้อมูลสถิติย้อนหลัง4งวดก็หลุดไป1งวดแล้วนะครับหลุด16กันยานะครับ แนวทางงวดล่าสุดครับ1ตุลาคม2568นะครับก็มาอีกแล้วให้879มา3ตัวบนออก978เข้านะครับงวดนี้เข้านะครับเข้าโต๊ดนะครับก็หลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับสำหรับสถิติย้อนหลังที่แอดนำมาฝากนำมาแบ่งปันของอาจารย์ณภัส จำจรัสศรีนะครับ เรามาดูแนวทาง16ตุลาปี68สำหรับคู่ท้ายรางวัลที่1ครับชุดโต๊ดก็แคปหน้าจอนะครับเริ่มที่306นะครับแถวแรกแนวตั้งนะครับจนถึง427นะครับแถวที่2 428จนถึง638นะครับแถวที่3ครับแนวตั้งครับ738จนถึง207นะครับแล้วก็แถวสุดท้ายแนวตั้งนะครับ208จนถึง 869 นะครับแคปหน้าจอนะครับเก็บไว้ทบทวนกันดูนะครับก็จากข้อมูลสถิติประมาณ 6 งวดก็หลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับประมาณ 5-6 งวดนะครับหลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับ แนวทางของอาจารย์ณภัส จำจรัสศรีนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับท้ายรางวัลที่ 1 ชุดโต๊ดนะครับ นี่ชุดเต็มนะครับแคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูได้นะครับสำหรับแนวทางอาจารย์ณภัส จำจรัสศรีท้ายรางวัลที่1นะครับท้ายรางวัลที่ 1 ชุดโต๊ดนะครับ16 ตุลาคม 2568 นะครับ ตามต่อครับแนวทางข้อมูลต่อไปชุดนี้จะเป็นแนวทางชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ด คัดพิเศษนะครับก็นำแนวทาง 16 สิงหานะครับ16 สิงหานี่หลุดไป 1 สิงหานี่ผ่านนะครับ1 สิงหานี่ผ่านให้ 528 มานะครับก็ผ่านนะครับ3ตัวบน852นะครับวันนี้ผ่านนะครับ แนวทางต่อมางวดประจำเดือนกันยายนกันบ้างครับ1 กันยาผ่านนะครับงวดนี้ 1 กันยาผ่านนะครับส่วน 16 กันยาไม่ผ่านนะครับ16 กันยาไม่ผ่านนะครับ แนวทางต่อไปครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลางวดนี้ผ่านนะครับ3ตัวบนออก 978 นะครับ978 ให้ 879 มาก็ผ่านนะครับสำหรับคู่ ชุดโต๊ดคัดพิเศษนะครับ45 ตัวนะครับ ส่วนแนวทาง 16 ตุลาคมนะครับ ชุดโต๊ดคัดพิเศษของอาจารย์ณภัส จำจรัสศรีนะครับก็แคปหน้าจอนะครับไว้ทบทวนกันดูนะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับลองแคปหน้าจอเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับนี่คือแนวทาง ชุดโต๊ดคัดพิเศษครับจากข้อมูลทั้งหมดประมาณ 72 ชุดนะครับ72 ตัวนะครับอาจารย์คัดมาแล้วเหลือ 45 ตัวให้เป็นแนวทางชุดโต๊ดคัดพิเศษนะครับก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูล เอาไว้ทบทวนกันดูนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์ณภัส จำจรัสศรีนะครับ แนวทางต่อมาเป็นแนวทางครับเงินเทวดาใครก็อยากได้นะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับประมาณ4งวดที่ผ่านมานะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยอย่างงวดล่าสุดก็เข้าวิ่ง7บนนะครับวิ่ง7บนก็นี้บน มาทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับวิ่ง7นะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ วิ่งบนให้2หลุดนะครับงวดนี้วิ่ง7ล่างผ่านครับ2ตัวล่างอก7 7นะครับก็ผ่านนะครับ ส่วนแนวทางงวดประจำที่16ตุลาคมมาแล้วนะครับวิ่งบนให้8นะครับ ชุด3ตัวที่ให้มามี089 467 487 827ครับเน้นนะครับสำหรับชุด3ตัว845นะครับชุด2ตัวที่เน้นก็จะมี45 85และก็84วิ่งบนให้8มาครับส่วนท่านใดจะกันล่างด้วยก็ได้ก็แล้วแต่นำไปพิจารณากันส่วนวิ่งล่างให้6มานะครับวิ่งล่างให้6นะครับ จับคู่ชุด2ตัวมานะครับ6 2 6 1 6 5ท่านใดจะกันบนด้วยก็ได้นะครับสำหรับวิ่งล่าง6นะครับท่านใดจะนำไปวิ่งบนก็ได้ กันบนกันล่างครับชุด2ตัวนะครับ0 9 2 8 6 4 6 9และก็89นะครับครบบนนะครับมี0มี4มี5มี6มี7มี8เป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี10นะครับสำหรับจุดนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์นะครับ ตามต่อครับแนวทางข้อมูลต่อมานะครับเป็นแนวทางหนังสือพิมพ์นะครับจะมีไทยรัฐเดลินิวส์ไทยราษฎร์นะครับแล้วก็บางกอกทูเดย์นะครับก็แคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูนะครับท่านอาจารย์ให้เลขอะไรบ้างก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทาง หนังสือพิมพ์นะครับตามต่อครับแนวทางของสามชายชูเลขมาแล้วนะครับท่านใดที่ขอเข้ามานะครับก็นำแนวทางสถิติย้อนหลังให้ดูนะครับประมาณ3งวดที่ผ่านมาจริงๆแล้วมีสถิติย้อนหลังที่เดินดีต่อเนื่องมากกว่านี้ครับแอดนำมาเพียง3งวดเท่านั้นก็เริ่มกันที่แนวทางนะครับ1เดือน9ผ่านนะครับ3ตัวบน3 5 6 2ตัวล่าง3 1 5มาหลัก10ของ3ตัวบน ส่วน16เดือน9ครับงวดนี้3ตัวบน6 4 6ครับ6มาทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะครับผ่านเช่นเดียวกันแล้วก็มางวดล่าสุดครับ1เดือน10ก็งวดนี้7มาทั้ง2หลักเลย3หลักว่าได้นะครับ3หลักก็ได้เพราะว่า2มาเพราะว่า เลขท้าย2ตัวล่างออก77ครับ7มาทั้งหลักหน่วยหลัก10หลัก2ตัวล่างนะครับแล้วก็มาเข้าหลัก10ของ3ตัวบนด้วยนะครับก็เป็นแนวทางของ3ชายชูเลข ส่วนแนวทาง16เดือน10ปี68นั้นให้มานะครับมีเลขอะไรบ้างครับมี5มี3มี2ครับมี5มี3มี2สำหรับแนวทาง3ชายชูเลขท่านใดที่รอคอยนะครับก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูได้นะครับ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับเลขเด่น3ชายชูเลขที่ให้มาหรือท่านจะจับคู่เป็นชุด2ตัว3ตัวบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปใช้กันนะครับอยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจเพราะว่าข้อมูลทุกๆข้อมูลล้วนแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทาง3ชายชูเลขนะครับ ตามต่อครับแนวทางข้อมูลต่อไปนะครับชุดเต็มนะครับชุดนี้ครับ3ชายชูเลขครับให้มานะครับมี5 3และก็2นะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับแนวทาง3ชายชูเลข ตามด้วยแนวทางข้อมูลของอาจารย์จันกันบ้างมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับบางงวดก็จะเข้าเฉพาะเลขเด่นบางงวดก็ เข้าเลขเด่นและการจับคู่เลขเด่นนะครับส่วนแนวทาง16เดือน10ปี68มาแล้วนะครับก็ให้แนวทางมานะครับสำหรับอาจารย์จันบุรพานะครับ ให้เลขเด่นนะครับจะมีเลขเด่นก็คือ2ครับเลขเด่นรองก็มี6กับ7จับคู่มานะครับได้2 1นะครับ2 1 2 3 2 5 2 8 6 2 6 3 6 4 6 5 7 1 7 2 7 4และก็77นะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับเป็นแนวทางอาจารย์จันบุรพานะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ตามด้วยแนวทางน่าจะซ้ำมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ ครับเลขเด่นนะครับสำหรับแม่นมากคันเทพก็ให้เด่น2มาจับคู่ได้มา2 2 2 3 2 4 2 5และก็26นะครับได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันส่วนไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์นั้นนะครับ เมื่อสักครู่แอดบอกไปแล้วนะครับ ก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับตามด้วยแนวทางชุดนี้นะครับมิตรแท้ มาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับ2งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า โต๊ด2ตัวบนส่วนแนวทาง16เดือน10นั้นให้เลขเด่นมาครับเด่น6นะครับเด่น6จับคู่ชุด2ตัวมานะครับเด่น6ก็มี60 63 64 69นะครับแล้วก็มีชุด20 23 24 29 60 63 64 69 70 73 74และก็79นะครับเป็นแนวทาง ของมิตรแท้นะครับอาจารย์มิตรแท้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับ ตามกันต่อครับแนวทางข้อมูลต่อไปนะครับเป็นแนวทางชุดนี้นะครับของอาจารย์รุจเรศนะครับคู่เงิน25ชุดบนล่างนะครับแคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้งวดที่ผ่านมา77เข้า2ตัวล่างตรงๆ78เข้าตรงตรง2ตัวบน87เข้าตัวโต๊ด2ตัวบนนะครับเป็นแนวทางคู่เงิน25ชุดบนล่างครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์รุจเรศนะครับตามด้วยแนวทางข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นแนวทางเสือตกถังพลังงานดี สายที่1นะครับก็นำแนวทางสถิติย้อนหลังมาให้ดูนะครับประมาณ4งวดนะครับก็เข้า2หลุด2ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาครับเข้าเลขเด่น7กับ8ครับ3ตัวบน6 9 7 8 2 6 7 7ครับ7มาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วเข้าหลัก10นะครับหลัก10ของ3ตัวบนแล้วก็หลักหน่วยคือ8นะครับเข้าเช่นเดียวกันของ3ตัวบนนะครับ ส่วนแนวทางงวดประจำวันที่16เดือน10ครับให้เลขเด่น7กับ4มานะครับเด่น7รอง4จับคู่ได้มาดูกันครับ76นะครับ7 7 5 6 7 5 7 7 6 4 7 8 7 2 8 7 7นะครับ4 7 2 4 5 3 4 3 9 2 7 4 1 7 1 4 7นะครับชุด2ตัวนะครับก็1 4 0 4 4 7 4 8 1 7 8 7 0 7 9 4 9 7และก็64นะครับเป็นแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีสายที่1นะครับท่านใดที่ชอบแนวทางของเสือตกถังพลังงานดีก็สามารถที่จะแคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ตามด้วยแนวทางข้อมูลสายที่2ซึ่งแอดลงไปให้แล้วนะครับก็นำมาทบทวนมาจับคู่ให้อยู่ด้วยกันเลยนะครับสาย1สาย2มาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไปทบทวนกันดูนะครับอย่างงวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับงวดล่าสุดไม่ผ่านนะครับ คือ1ตุลาคมไม่ผ่านนะครับ1ตุลาคม นะครับ แนวทางต่อไปครับมาดูกันครับเป็นแนวทางงวดประจำวันที่16ตุลาคมมาแล้วครับให้เลขเด่น5รอง2ครับเด่น5รอง2จับคู่ได้มาครับ250 253 256 257 528 529 521 524นะครับชุด2ตัวครับ50 53 56 57 58 59ครับ20 23 26 27 28 29ส่วน เบิ้ลครับเบิ้ลหาก็522กับ255สลับชุด3ตัวชุด2ตัวก็มี22กับ55นะครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับเป็นแนวทางเสือตกถังพลังงานดีสาย2ครับก็มาครบนะครับทั้งสาย2สาย1ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลนะครับตามต่อด้วยแนวทางข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางปกแดงครับปริศนาปกแดงเมื่อที่ผ่านมาเข้าเฉพาะตัวเดียวโดดๆคือเด่น8นะครับเข้าหลักหน่วยของ3ตัวบนนะครับนอกนั้นไม่ผ่านนะครับนอกนั้นหลุดการจับคู่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ แนวทางต่อไปครับงวดประจำวันที่16ตุลาคมปี68ครับปริศนาปกแดงนะครับก็ให้มานะครับมีเลขอะไรบ้างครับกบน้อยจำศีล10เดือนนะครับออกกรายังอ้วนไม่ผอมเลยนะครับก็ให้แนวทางมานะครับจับคู่ชุด2ตัวมานะครับมีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ก็จะมีนะครับ01นะครับ01 01 06 09 23 50 52 63 68 71 73 75 80 83 98 และก็99ครับ เลขนะครับ ตามกำลังวันบนล่างครับให้เลขเด่นมานะครับวันพฤหัสก็มี1มี0มี5จับคู่เลขเด่น1ครับ1 0 1 4 1 7 1 9เด่น0ก็0 5 0 6 0 7 0 9ครับเด่น5ก็5 3 5 8 5 7และก็59นะครับเป็นแนวทางปริศนาปกแดงนะครับแล้วก็ตัวเดียวโดดๆนะครับก็ให้มานะครับมี5มี7มี0นะครับมี5มี7มี0เป็นแนวทางปริศนาปกแดงนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูล ของท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับปริศนาปกแดงชุดนี้ชุดเต็มนะครับแคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับก็ไปกันอย่างรวดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าข้อมูลแอดลงให้เยอะก็เดี๋ยวจะใช้เวลามากเกินไปนะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลครับตามด้วยแนวทางข้อมูลหนุ่มตาคลีนะครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ3ตัวบนออก978งวดนี้หลุดนะครับให้วิ่งบน5นะครับ5นะครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่16กันยานะครับ3ตัวบน6 4 6 2ตัวล่างออก58นะครับ58นี่ วิ่ง5บนนะครับแอดจะพูดอยู่เสมอนะครับถ้าท่านอาจารย์ให้วิ่งบนก็อย่าลืมกันล่างนะครับแอดจะพูดเสมอนะครับให้ล่างก็อย่าลืมบนนะครับก็อย่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ3ตัวบน9 7 8 2 7 7นะครับ แนวทางงวดประจำวันที่16ตุลาคมมาแล้วครับวิ่งบนนะครับให้วิ่ง3นะครับท่านใดจะวิ่งล่างด้วยก็แล้วแต่นำไปพิจารณากันนะครับอยู่ที่ท่านเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจ เรามาดูชุดฟันชุดเน้นนะครับก็จะมี359 395 539 593 935 953ชุดรองครับ358 683 873ชุดเบิ้ลนะครับ335 337 338 339เป็นแนวทางหนุ่มตาคลีนะครับ16ตุลาคม2568ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ตามด้วยแนวทางข้อมูลชุดเขียวใบนี้นะครับ ใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ก็ให้ 07 40 84 89 มานะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทางแอดใบเขียวนะครับตามด้วยแนวทางข้อมูลแอดใบเขียวคำนวณสูตรใหม่นะครับ สำหรับสูตรนี้ชุดนี้ครับ1314 2526นะครับ1314 2526 บนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทางแอดใบเขียวนะครับ มาดูแอดใบเขียวชุดนี้ครับสูตรนี้นะครับชุด3ตัว603นะครับให้มาตัวเดียวเลยนะครับชุด2ตัวก็จะมี03นะครับ บนนะครับล่างก็ให้02ท่านใหญ่จะกันบนกันล่างสลับกันก็แล้วแต่นำไปพิจารณากันครับเป็นแนวทางแอดใบเขียวสูตรนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางนี้ครับ งวดที่ผ่านมาครับ EP ที่ 10 ที่พี่แอดลงไปแล้วนะครับที่แอดลงไปแล้วมาตัวค่าครับให้เลขวิ่ง3กับ2มาได้ทั้งบนทั้งล่างส่วนชอบส่วนตัวตรงนี้ไม่มีมาให้นะครับก็ส่วนแอดนอนหนูรู้เรื่องนั้นนะครับก็แอดบอกไปแล้วนะครับแอดบอกไปแล้วนะครับก็ตัวเลขจะคล้ายๆกันสำหรับในงวดนี้นะครับในคลิปนี้นะครับแอดนำมาลงให้แล้วสำหรับชอบส่วนตัวนะครับของมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็จะต่างกันครับสังเกตนะครับดูที่แอดนอนหนูรู้เรื่องนะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับให้มาทั้งหมด8ชุดนะครับ ส่วนของ มาตัวค่านะครับมาตัวค่างวดนี้มาแล้วนะครับนี่ครับชอบส่วนตัวให้มาทั้งหมด4ชุดนะครับ ของแอดนอนหนูรู้เรื่องนั้นให้มา8นะครับของมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับให้มา4ซึ่งจะมีตัวเลขนะครับที่เหมือนคล้ายๆเหมือนกันเลยนะครับจะมีแตกต่างกันบ้างชุด2ชุดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับชอบส่วนตัวของมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ให้693 673 592 682นะครับที่แตกต่างไปครับเดี๋ยวท่านลองไปย้อนดูได้นะครับท่านสมาชิกสามารถย้อนดูได้ที่มาตัวค่านะครับจะแตกต่างไปคือ673นะครับ673นะครับ673ซึ่ง แอดนอนหนูรู้เรื่องไม่มีนะครับสำหรับ673ครับเดี๋ยวไปย้อนดูได้นะครับ ก็ให้แล้วนะครับแอดลงมานำให้ลง ให้แล้วนะครับสำหรับชอบส่วนตัวนะครับสำหรับ EP ที่10นั้น มีเฉพาะแค่เลขวิ่ง2กับ3เท่านั้นนะครับ EP นี้ครับแอดมาชดเชยให้นะครับก็ให้มาครับชอบส่วนตัว693 673 592 แล้วก็682นะครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับก็แตกต่างสำหรับแอดโนดีประมาณชุด2ชุดเท่านั้นเองนะครับตัวเลขนะครับ มาดูแนวทางของแม่จำเนียนกันบ้างนะครับ10หมายเลขตัวหนาๆครับ89 09 59 93 79 68 57 15 92 14นะครับส่วนด้านซ้ายมือด้านล่างด้านขวามือกับด้านล่างท่านใดชอบก็แคปหน้าจอเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับ แนวทางต่อมานะครับเป็นตัวเลขหนังสือพิมพ์นะครับก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูลเอาไว้ทบทวนกันดูนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็มีมหาทักษาเดลินิวบางกอก ทูเดย์นะครับก็10เลข ขาหายากนะครับ ขายยากนะครับแนวทางต่อมาจำเนียนอ่อนนุชครับมาพร้อมทั้งข้อมูลนะครับ10หมายเลขเช่นเดียวกันนะครับ 8 9 0 9 5 9 9 3 7 9 6 8 5 7 1 5 9 2 1 4 ขวามือและด้านล่างท่านใดชอบก็แคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูนะครับสำหรับแนวทางจำเนียนอ่อนนุชนะครับ ตามด้วยแนวทางข้อมูลต่อมาชุดนี้นะครับเป็นตัวเลขหนังสือพิมพ์เช่นเดียวกันนะครับก็แคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูได้นะครับ ก็มีด้านล่างด้วยนะครับด้านขวามือนะครับ แนวทางต่อมาครับแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ครับให้มาครับ10หมายเลขครับแอดจะพูดถึง10หมายเลขนะครับมี 8 9 1 3 2 3 1 5 2 8 5 9 1 7 8 1 2 5 และก็14ด้านขวามือด้านล่างนะครับก็แคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูได้นะครับอาจจะพูดถึง10หมายเลขตัวนั้นนานะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางครับใช้เวลามามากพอสมควรข้อมูลเยอะนะครับ แนวทางต่อมาเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลาก5ผ้านะครับ10หมายเลขตัวหนามี 8 9 5 9 1 3 2 3 2 8 1 4 1 5 7 9 6 8 และก็19ด้านขวามือด้านล่างก็แคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูนะครับ ตัวเลขก็จะคล้ายๆกันครับจะต่างกันก็ประมาณ ตัวหรือ2ตัวนะครับ แนวทางต่อมาครับสลากพารวยนะครับก็ให้แนวทางครับ 8 9 1 2 นะครับ 8 9 1 2 8 1 2 8 1 3 1 4 5 9 2 3 7 9 แล้วก็07นะครับ ด้านล่างด้านขวามือนะครับก็แคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูได้นะครับก็มาครบทุก ชุดเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับตั้งแต่แม่จำเนียนมาจนถึงสลากพารวยนะครับขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลนะครับ ชุดนี้เป็นแนวทางโอเคลอตเตอรี่นะครับเช่นเดียวกันนะครับให้แนวทางครับมี 1 3 2 3 5 9 8 9 1 7 7 9 6 8 1 5 8 8 และก็09ด้านขวามือด้านล่างแคปหน้าจอไว้ทบทวนกันดูนะครับสำหรับโอเคลอตเตอรี่ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์ครับใช้เวลามามากทีเดียวนะครับข้อมูลเยอะนะครับในคลิปนี้ต่อมาอาจารย์เรือใบครับมาพร้อมทั้งสถิติย้อนหลังครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับก็แคปหน้าจออย่างงวดที่ผ่านมาเข้าเด่น8เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยของ3ตัวบนงวดนี้ครับให้7 6แล้วก็1มาครับ7กับ6มี7มี6มี1ครับบนล่างแล้วแต่ท่านนำไปพิจารณากันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์เรือใบขอขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลท่านอาจารย์ครับจุดนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆแนวทางดีๆท่านอาจารย์และท่านเจ้าของข้อมูลทุกท่านขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องหวยเด็ดดังพารวยฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดแชร์ช่องหวยเด็ดดังพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเอสเคนพบกันใหม่ครั้งในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปชนะจนชนะใจชนะภัยชนะมารอุดมโชคอุดมลาภอุดมทรัพย์บุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้อง เฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ